与明月，随风直到夜郎西。杨花落尽
สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ
问道路遥阔无际。
คลิปที่เพิ่งได้ชมนะครับกำลังเป็นที่โด่งดังนะครับใน TikTok ครับ ใช่แล้วครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนหน้าตัวเองครับ ให้ไปอยู่ในวิดีโอสวยๆได้เลยนะครับ ให้เพื่อนๆเข้า Google ครับ พิมพ์คำว่า Faceplay นะครับผม จากนั้นให้คลิกเลยนะครับ ตัวแอปจะเป็นแอปภาษาจีนนะครับ ทำการติดตั้งเข้าไปเลยครับผม ดาวน์โหลดแอปให้เรียบร้อยนะครับผม จากนี้ก็รอโหลดสักครู่นะครับ ความเร็วก็ขึ้นอยู่กับ Wi-Fi ของท่านเลยนะครับ เมื่อติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิกเปิดแอปได้เลยครับผม โอเคครับ เมื่อเปิดแอปขึ้นมานะครับ จะมีหน้าต่างยืนยันความเป็นส่วนตัวนะครับ ให้กดปุ่มสีเหลืองเลยครับ จากนั้นเลือกคลิปวิดีโอนะครับ ที่เราชอบนะครับ เลือกมาสักหนึ่งคลิปนะครับ หลังจากนั้นกดปุ่มสีเหลืองนะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆทำการล็อกอินนะครับ จะใช้ Facebook หรือว่าจะใช้เป็น Gmail ก็ได้นะครับ ล็อกอินเข้าไปครับ จากนั้นโปรแกรมจะเข้ามาในหน้า Create อีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้กดปุ่มสีเหลืองได้เลยครับ จากนั้นให้เราทำการเลือกใบหน้านะครับ ที่อยากจะเปลี่ยน ให้เพื่อนๆเลือกรูปที่มีหน้าตรงนะครับ ห้ามสวมแว่นตานะครับ แล้วก็ห้ามเป็นภาพที่หันข้างครับผม แอปจะทำการสแกนใบหน้านะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนภาพของเรานะครับ สลับกับวิดีโอที่เราเลือกนะครับ จากนั้นให้กดปุ่มสีเหลืองนะครับ อีกหนึ่งครั้งนะครับ ตัวแอปก็จะทำการประมวลผลนะครับ จากนี้เราก็รอสักครู่นะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็กดเซฟได้เลยครับ จากนั้นวิดีโอก็จะเข้าไปอยู่ในแกลเลอรี่ของเรานะครับ ถือว่าพร้อมใช้งานแล้วนะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็เอาไปโพสต์ใน TikTok ได้เลยครับผม อ่า เราเข้าไปดูในแกลเลอรี่นะครับ ก็จะเจอคลิปของเรานะครับ วันนี้ขอบคุณที่รับชมคลิปด้วยนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ